การสมาชิก
ผมนี่ มาทำทุนดักว่า
อ่า
ต้องใจไหมเออทำตัวต่อเลย
ไม่เกี่ยวเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยว เรื่องนี้เองอ่ะ
ผมรู้เดี๋ยว
อ่า
สุดรักมาเลยมาเดี๋ยว
คุณคุยกันเอง
ขณะนี้ในพื้นที่ของเมืองปากน้ำสมุทรปราการนะครับมีฝนตกแรงมากเลย
ไม่มีปัญหา
เออป้าลูกพี่ก็ต้องทุกที่ที่มันซื้อ
ลมแรงแล้วก็เดี๋ยว
มันกุ้งออกมารอบสองเนี่ย
เออ
มาแล้วกุ้งมาฝน
ว่ากันแล้ว
ขยับ
แรงเลย
ถึงถ้ามันบอกว่า มันเวลาเดี๋ยวมันบอก
ถ่ายถ่ายรูปนี่ถ่ายรูป
อยู่ใต้อยู่ใต้อยู่
ก็ว่าไม่ได้
ใต้กำลังใต้รูปอยู่ครับ
ตกน้ำมาไม่ไหว
อยู่ในเขต ปากน้ำนะเขตปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการตอนนี้ฝนตกแรงมากเลยนะ
ไม่มีอะไรที่จะ มาทำให้ให้เรามีรายได้ได้นก นอกจากว่า เศรษฐกิจมันยังสุดแล้ว เราไม่สามารถที่จะหาหารายได้จากเรื่องยิงศิลปินยิงจบจบเลย พวกอีเวนต์พวกจัดงานอีเวนต์พวก ผับพวกบาร์อะไรเอาอาหารเพื่อนอาหารหมดเลย บันเทิงจบเลย บันเทิงจบเลย
ครับ
ซึ่งเพราะฉะนั้น เรามีอยู่ทางเดียวสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ก็คือมือถือถ้ามันได้มาปันนี้อย่างนี้ ถ้ามันได้มาปันนี้ถือว่าโอเคแล้ว เราไม่เคยได้จากมันเลยเราใช้มาทั้งชีวิตเรามีเรามี ต้นแรกเป็นตีพึ่งของต้น เพราะฉะนั้นเราเรามารายได้จากการใช้มือถือและทุกกฎหมายด้วย อาจารย์เออ
ถึงว่ารายละเอียดมันแบบเรือแบบ
ทำได้เลยครับ โอ้ย
รายละเอียดมันคือ
รายละเอียดมันคือคืออะไร
อ่ะการรู้จัก
นั่นมันมันคืออะไร
แนะนำแนะนำน้องๆ
ไล่ไล่ทุกคน ทุกคนนะ
ครับพี่ครับพี่
สิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้เลย
ครับ
รายได้นี่ บริษัทนี้ที่ คิดคนนี้ขึ้นมาแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาก็เรียกว่าแพลตฟอร์ม คือพื้นที่ทำมาหากิน แพลตฟอร์มก็คือพูดง่ายๆว่าของบริษัทนี้มันมีบริษัทเดียวในประเทศไทยตอนนี้ ที่แน่ๆมีบริษัทท็อปอัพ ถึงมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนรายรายจ่ายที่เราเคยจ่ายเป็นประจำ เปลี่ยนรายจ่ายที่เราเคยจ่ายเป็นประจำมาเป็นรายได้ โดยระบบ ไอ ที เอส อ่า โดยระบบ ไอ ที เอส
เราไม่ต้องเสียการตรวจรับฟรี
เราไม่ต้องเรียกการฟรีครับ เราจะได้มาจากนี้
เอ้ดูเรื่องว่าหมูติดต้องให้ผมอยู่นี่นะ
อืม จาก
ตรงไม้ตรงไม้นะ
มีบริษัทเดียวท่านมีมีมีบริษัทเดียวในประเทศไทย
ไม่ ผมจะ
ตัวตัวตรงไม้นะ
ท่านอดีต
ฟัง
ท่านอดีตโทษครับ
ฟังพร้อมกันครับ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 
อ่า
สุดหลักครับ
ท่านอาจารย์
ครับ
อ่า มีบริษัทเดียวในประเทศไทยบริษัทสมบัติธุรกิจ ซึ่งทำให้เราได้จากรายได้จากการเราจ่ายโทรศัพท์มือถือซึ่งเราเรียกว่าที่เราจ่ายนี่คือทางที่หนึ่งครับ ช่องทางที่หนึ่งก็คือค่าแนะนำครับ
เนี่ยเป็นผมก็อธิบายให้ฟังแต่ไม่ฟังอันนี้ก็บายจองตั้งให้ได้ตังค์วัน
จบแล้วเขาฟังแล้วจบแล้ว
วันละจะจ่ายตัวครับ
เนี่ยคนโตแล้ว แล้วก็จบแล้วผมก็บอกแล้วก็
เขาฟังแล้วจบแล้วจบแล้ว
กระเป๋าเดียว
รูปนะ
ซึ่งมีกระเป๋าเดียว
ผมเลยเรื่อง
กระเป๋าเดียวก็คือสองร้อยบาท
จะไปเล่นอะไรมากมาย
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
สองร้อยบาท
ช่วยเลขกัน
อ่า ต่อไป ถ้าสมัครไซส์ M เราได้แต่ไรมันมีค่าซ้ำกระเป๋ากระเป๋าละสองร้อยไซส์ M ไซส์ M สามกระเป๋าเท่าไหร่